ครับ
เป็นยังไงบ้างเราก็คือหนึ่งในคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ดีใจที่มี งาน BangkokInternationalFilmFestival ที่กรุงเทพครับ เพราะว่า
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ The Stone แล้วก็หนังอีกหลายๆเรื่องได้พารวมถึงทักก้าแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมได้พาผม แล้วก็ทีมงานไป festival ก็หลายที่อยู่
ค่ะ
แล้วเราได้เห็น ประโยชน์ของมันครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของวงการอย่างเดียว เป็นเรื่องของสถานที่ด้วยเป็นเรื่องของเมืองด้วย
ค่ะ
บางทีมันทำให้เมืองเรามันคึกคักมากขึ้น มีกิจกรรมทำมากขึ้น แล้วก็เปิดหูเปิดตาแล้วกัน เปิดหูเปิดตาให้กับคนทำงานภาพยนตร์ แล้วก็คนเสพภาพยนตร์ครับ แน่นอนต้องมีหนังที่เราหาดูไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ แล้วก็ได้ดูในโรงภาพยนตร์ ซึ่งโรงภาพยนตร์เมืองไทยก็ เรียกว่าเป็น top ของโลกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าคุณอยากดูหนังดีๆในโรงภาพยนตร์ที่นี่ก็จะมีหนังดีๆแปลกๆให้คุณได้ดูแน่นอนครับผม รวมถึงการพบปะกับ ดาราผู้กำกับที่เขาจะมาร่วมงานครับผม คือผมเชื่อเลยว่า ถ้าบอกว่า Bangkok Film Festival เนี่ย ผู้กำกับทั่วโลกต้องอยากมา
ค่ะ
เหมือนที่แบบว่าเราอยากไปอย่างผมได้มีโอกาสทำงานแล้วบอกว่าการได้ไป festival เป็นเหมือนเป็นโบนัสอะถ้าเป็นโบนัสที่กรุงเทพเนี่ย คนทั่วโลกน่าจะอยากมา ครับ อาจจะบอกว่าจำไม่ได้จะเป็นเรื่องโกหกนะครับ ผมจำได้ครับว่า 15 ปีที่แล้วเคยมีงานนี้ครับผม แล้วก็จำได้ว่ามีการเปิดตัวยิ่งใหญ่ มีดารามาหลาย ๆ คนครับ แล้วก็เงียบหายไปผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นฟันเฟืองที่ นครใหญ่ ๆ เขามีกัน เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีในกรุงเทพบ้างมันก็คงเท่มากๆเลยครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าที่ไปมา สองสามที่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับคนทำหนัง
ค่ะ
แล้วก็ประโยชน์กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์จริง ๆ ครับ กับในตัวที่เขาสร้างนะ เพราะว่ามันได้ให้โอกาสแล้วมันก็ได้สร้างความรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ ก็คงให้ connection แหละครับ
อ่า
ว่าเรามีโอกาสจะ โดนช้อปปิ้ง แล้วก็มีโอกาสจะช้อปปิ้งเช่นเดียวกันครับมันมีโซนหนึ่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
market นะครับ คืออย่างโปรดิวเซอร์ผมจังก้าสตูดิโอคาร์แมนไลน์เนี่ยเขาก็ต้องไปออกบูธที่ต่างประเทศ ไปตลาดต่างประเทศแล้วในเมื่อ
ค่ะ
แต่ถ้าตลาดมันเกิดขึ้นในประเทศเราอ่ะทุกอย่างมันก็คงสะดวกมากขึ้น แล้วก็คงคล่องตัวมากขึ้นครับผมเป็นเรื่องดีที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศครับ ก็มาอธิบายประสบการณ์ที่ช่วงปีที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเป็นผมก็เป็นหน้าใหม่นะครับ คือปีที่ผ่านมานี้ดันได้ใช้ชีวิตเป็นผู้กำกับแล้วดันได้ไปเดินทางหลาย ๆ ที่อะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าครับ ไม่ได้กดดันอะไรทีมงานน่าจะเหนื่อยกันอยู่ครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ สเกลงานใหญ่ครับ
อืมค่ะ
หนัง 200 กว่าเรื่อง
อืม
สมพรปากนะครับ สมพรปากนะครับ ก็ความจริงแล้ว วันก่อนคุยกับผู้กำกับที่เขากำกับอย่างเดียวอะเขาก็บอกว่า อย่างเรามันเป็นดาราด้วยไง
เออ
เออต้องยอมรับว่าเราเป็นนักแสดงมาก่อน เราทำวงการบันเทิงมาก่อน มันก็เป็นเรื่อง เรื่องการออกหน้านี่มันเป็นงานที่เราไม่ได้ฝืนอยู่แล้วครับ
อืม
กับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าพอทำแล้วไม่อยากจะออกหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าออกหน้ากับผมผมก็รู้สึกว่าถ้ามันทำให้หนังเราดังขึ้นหรือว่าทำให้มีประโยชน์กับเทศกาลอ่ะก็ออกหน้าก็ได้ตอนนี้อยู่ Netflix ครับเพราะอยู่ Netflix เนี่ยก็ไปตอนนี้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับขอโม้หน่อยนะครับมีขึ้นอันดับหนึ่งเมืองไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะฮะแต่ว่า
เออ
ขึ้นอันดับหนึ่งที่เวียดนามอันดับ2ไต้หวันอันดับ3ฮ่องกงเนี่ยมันก็น่าจะโม้ได้เหมือนกันนะครับ
เออ
ครับโดยที่เราไม่ได้มีการแบบว่าส่งโปรโมทอะไรไปนะครับโปรโมทด้วยหน้าของน้องเจ้านายแล้วก็โปสเตอร์ The Stone เท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ก็เลยดีใจครับดีใจครับโม้นิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปฉายแบบว่าไปฉายตามเทศกาลแต่ไม่ได้ไปฉายที่ตามโรงปกติแต่ก็ตอนนี้เข้า Netflix แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็รบกวนด้วยนะครับ
อย่างเวลาเปิดเข้าไปแล้วมันเห็นอันดับหนึ่งอะเราเป็นยังไงเราแบบ
ครับ
ใจฟูไหมคะความรู้สึกเรา
ใจ
สิ่งแรกที่เราทำก็คือจับมือถือแล้วก็ถ่ายรูปครับแล้วก็โชว์ไปในกลุ่มต่างๆที่เรามีประมาณ25กลุ่มเราก็บอกว่าอันดับหนึ่งแล้วนะเพื่อนส่วนใหญ่จะเงียบแล้วครับ เพราะว่าเริ่มบอกว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีทำเรื่องใหม่เถอะอะไรอย่างนี้ครับ ต้องขอบคุณทางทักก้าแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ทำให้ในปีนี้ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยรวมถึงค่ายจังก้าคาเมไลด้วยผมยัง เที่ยวจนไม่มีเวลาทำงานเลยครับ
พักผ่อน
ไม่ก็ไปตามที่ต่างๆเลยครับโดดไปโดดมาโชคดีมีโอกาสได้ไปหลายๆที่ครับด้วยความที่ภาพยนตร์พาไปไม่ใช่แค่
ค่ะ
The Stone นะครับทั้งแต่งมังวัยหนุ่มที่พาผมไปตามเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับอยากดูภาค2จริงๆเหรอ
อ่า
จริง
ดูหรือยัง
ดูแล้ว
ดูแล้ว
ดูแล้วดูสองรอบแล้ว
อันนี้งานค่ายไม่ดูไม่ได้ ไม่รู้ครับ
อุ้ย
ไม่รู้ครับว่าจะมีหรือเปล่า ครับคือผมกับคุณบีวุฒิพงษ์เนี่ยน่าจะเป็น หยินหยางที่ค่อนข้างเข้ากันแล้วครับผมก็คิดว่าผมไม่มีเขาผมก็คงทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนเขาไม่มีผมก็เช่นกันก็เลยคิดว่าเรายังจะ
อืม
team up กันไปอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าถึงไม่ทำหนังก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลย ก็ไม่ต้องแยกกันน่าจะอุ่นใจกว่าครับ ขึ้นมาอีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่ง
ดีขึ้นเยอะๆจะได้ขายสักที ตอนนี้เช่ามาแล้วยังติดดอยอยู่เลยครับ
โอ้ย
องค์นี้ไม่ปล่อยครับองค์นี้ไม่ปล่อยครับองค์นี้มีเป็นของขวัญครับ8หลักต้องมีไม่ถึง8แต่จะให้8ไม่ติดให้8ปล่อย
อุ้ย 8 หลักต้องมี ถ้า8 หลักปล่อยไหม
แปดหลักปล่อยไหม
8 หลัก 8 หลัก
เดี๋ยวไปหาองค์อื่นเดี๋ยวไปหาองค์อื่น
8 หลักปล่อย8 หลักปล่อยเลย
8หลักปล่อยเลยครับผม
เออ
จะขายพระกันออกรายการบันเทิงไทยแล้วเหรอผมว่าอย่าเลยนะ
เออ
เพลงก็ไก่ก็ปังเหมือนกันนะ
เป้ ฟังเออจริง
แต่ว่ากดเข้าไปใน YouTube 12 ปีที่แล้ว
โอ้
โอ้
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเป็นเกียรติมากๆที่ว่าไก่กับมาเลเนี่ยได้กลับมาให้สู่น้องๆ Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ได้ฟังกันนะฮะ
เออ เออ
บางคนเป็น Alpha นะ
เออ
มาร้องให้ผมฟังที่ตัวเท่าเอวนะฮะ แล้วก็ ก็เป็นเกียรติมากๆครับ แต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอนครับ มีเพลงใหม่แน่นอนเดี๋ยวกับค่าย What The Duck ครับ หายไปทำหนังมาปีกว่า ทางค่ายเขาก็ตามแล้วตามอีกว่าเมื่อไหร่จะเอาเพลงมาส่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ทำแล้วครับ
ไม่ปกติเราออกทีอ่ะปกติเราออก
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ออกเป็นอัลบั้มเลย
ห่างเยอะมากครับ เพราะว่าหายตัวไปทำหนังเหมือนกับว่าเหมือนปิดเทอมเลยครับ
อ่า
คือหายตัวไปอยู่กับภาพยนตร์อย่างเดียว ตอนนี้กลับมาแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆทำอยู่ครับก็อัลบั้มเดิมนะครับ
อ่า
อัลบั้มอกหักติดยาหมาตาย ออกค้างอยู่3เพลงครับ คิดถึงครับดนตรีก็สนุกครับดนตรีก็สนุก
มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตก็คิดถึงครับ ก็มีเล่นบ้างครับ มีเดือนละครั้งอะไรใช่ครับ อันนี้แจ๋วกว่าไก่กับมาเลยครับ
อุ้ยเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย
ก็ต้องโม้อยู่แล้วครับทำอะไรก็ต้องโม้ครับ
นี่คือ spoil ใช่ไหมคะว่ามันจะแบบ
เออ
มันแจ๋วกว่าอยู่แล้วผมแต่ว่าผมไม่ได้ออกเพลงเดียว ผมจะเหลืออีก7เพลงครับ
เอ
อ่
ที่จะออก
อ
า
ตั้งแต่ตอนนี้ถึงกลางปีหน้าครับ ก็จะออก
อ่า อ่าอ่า
เป็นอัลบั้ม10เพลง ชื่ออัลบั้มอกหักติดยาหมาตายนะครับฝากด้วยนะครับ
ก็ยังค้างเพลงไว้อยู่ใช่ไหม
เออ
เออ
เพลงก็ยังมีอยู่ครับแต่ถามว่าคาดหวังไหมก็ไม่ค่อยครับแต่ก็ทำเต็มที่ทุกครั้งครับ
โอเค
แต่สัญญาว่ามีออกมาให้ฟังแน่
มีไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
ๆไม่ทิ้ง
ตามฟังกันด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมออกเพลงใหม่เกือบตลอดเลย
เออ เออ
จนก่อน The Stone เนี่ย
เออ
คือดีใจกับน้องๆมากเลยนะครับ
แล้วอะ
ที่แต่ละคนก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ แบบว่าทำวงมาอัลบั้มหนึ่งสองอัลบั้มก็มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วดีใจด้วยครับผม
อืม
เออ
ไม่มีเลยครับ คือไม่คิดเลยครับ รู้สึกว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆไปก่อน
เออ
อ่
อ๋อ
แค่แบบว่าเล่นเล่นตามร้านปกติผมก็เล่นเพลงเยอะอยู่แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ก็ไม่รู้จะเยอะกว่านั้นได้ยังไงครับ
า
รู้สึกว่าถ้ามีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆก็จะดีใจแล้วครับ
ครับ
อันนี้ขอคอนเสิร์ตเล็กก่อนนะครับ
ขอความถี่
ขอความถี่คอนเสิร์ตเล็กเล็กสัก5เพลง7เพลงก็ไปนะครับผม
เออ อ่ะโอเค
เออโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ให้เกิดนะคะ